อิหร่าน ปรับยุทธศาสตร์ สู้อิสราเอล สั่งบินรบจีน เจ สิบ ซี พร้อมขีปนาวุธ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash bigwar การหยุดยิง ระหว่างอิสราเอลและอิหร่านเกิดขึ้นแล้วนะคะ ชั่วคราว เพราะอิสราเอลแสดงเจตนาชัดเจน ว่าจะไม่ล้มเลิก ความคิดที่จะทำลายอิหร่านอย่างแน่นอน แม้จะอ้างว่าโครงการนิวเคลียร์อิหร่านถูกทำลายหมดแล้ว สามารถยืดเวลาทำให้อิหร่านไม่สามารถสร้างอาวุธนิวเคลียร์ไปอีก สองถึงสาม ปีก็ตาม อันนั้นแค่แก้เกี้ยวนะคะ เพราะรับมือไม่ไหวแล้ว หากอิหร่านยังยาวไปอีก ตัวเองเสร็จแน่แพ้แน่ เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นดราม่าไปทั่วโซเชียลค่ะ เพราะการโจมตีไซต์นิวเคลียร์ของอิหร่านสามแห่ง คืออันตัน ฟอร์โด และอิสฟาฮานนั้น ไม่ได้สะเทือนฐานใต้ดินของทุกไซต์งานเลย ทำลายแค่บนพื้นดิน เป็นอาคารเป็นอะไร แม้แต่เครื่องปฏิกรณ์ปรมาณูที่ประจำที่นั่นก็ไม่ได้แตะไม่ได้สะเทือนเลย ที่สำคัญเพราะอิหร่านได้ย้ายวัสดุหลักและบุคลากรออกจากสถานที่แล้วตั้งแต่อิสราเอลโจมตีครั้งแรกแล้วล้มเหลว งานนี้ทรัมป์ก็เลยโจมตีโรงงานที่ว่างเปล่า อันนี้แหล่งข่าวของเพนตากอนออกมายืนยันเองนะคะ ที่แรกทางอิหร่านและสื่ออาหรับรายงานคนก็อาจจะไม่เชื่อ แต่ทีหลังน่ะสื่อเมื่อกันน่ะยืนยันเอง ที่อิสราเอลยอมหยุดยิง ไม่ใช่เพราะว่าเกรงใจหรือกลัวทรัมป์นะคะ แต่มันสู้ไม่ไหวแล้ว ขณะที่อิหร่านนั้นพร้อมลุยศึกยาว ศึกยกนี้เท่ากับอิหร่านเป็นผู้ชนะนะคะ อิสราเอลเปิดฉากเอง แต่ต้องให้ทรัมป์มาช่วยปิดฉาก ต้องหาบันไดให้ปีนลง แต่อิสราเอลยังปากแจ๋วอยู่นะ ออกมาประกาศก่อนเลยว่าเราชนะแล้วในประวัติศาสตร์ เพราะได้ทำลายโครงการนิวเคลียร์อิหร่านหมดแล้ว เมื่อสวนทางความเป็นจริงนะคะ ยังปากแจ๋วบอกว่าจะกลับมาลุยอีกถ้าอิหร่านสร้างโครงการนิวเคลียร์ ก็มันยังไม่จบ ของจริงยังมีอยู่ พูดจบอิสราเอลก็ไปลุยเพื่อนบ้านทันที จัดทั้งซีเรียเลบานอนอีก กลบเกลื่อนความล้มเหลวอีกแล้ว ขณะที่กรุงเตหะรานนั้นเฉลิมฉลองชัยชนะกันแบบสนุกสนาน เทลอาวีฟพังยับกองทัพต้องส่งเจ้าหน้าที่นับหมื่นไปตรวจสอบพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่ถูกอิหร่านถล่มยับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แห่งเชียวนะคะ สื่อฮายอมของอิสราเอลออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ ที่จริงข่าวที่นาโต้ทรัมป์ออกมายืนยันเองว่าอิสราเอลเสียหายหนักจากการโจมตี ด้วย ballistic missile ของอิหร่านแอบการันตีโดยไม่รู้ตัว ด้านอิหร่านแม้จะชนะยกนี้แต่ก็เสียหายไม่น้อยค่ะ โดยเฉพาะบุคลากรทางทหารและนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ ตลอดการรุกรบโจมตีกับอิสราเอล จะเห็นว่าอิหร่านพึ่งพาขีปนาวุธและกองทัพโดรนของตัวเองเป็นสำคัญ คือใช้ลูกยาวเป็นหลัก แต่ในที่สุดก็สามารถใช้ลูกยาวนี่แหละคุมท้องฟ้าอิสราเอลได้ แต่ในช่วงต้นเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการสูญเสียนะคะ เพราะว่าอิสราเอลสามารถเอาบินรบขึ้นมาข้ามน่านฟ้าถึงอิหร่าน แม้ว่าจะมีระบบขีปนาวุธต่อต้านโจมตี ยิงบินรบอิสราเอลตกไปถึงสิบกว่าลำ ได้ข่าวว่า เอฟ สามสิบห้า ไปถึงห้าลำนะคะ แต่สื่อ ตะวันตกเนี่ยมีแต่เผยแพร่ว่าไม่เชื่อว่าเป็นความจริง แล้วก็ข่าวสารภาพเนี่ยมีไม่มากพออิสราเอลเปิดศึกเวหาเป็นหลักนะคะ ส่งบินรบขึ้นมา กะว่าจะครองท้องฟ้าแต่เจอ ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่านก็เลยทำไม่สำเร็จ เพราะที่อิสราเอลบอกว่าส่งมาถึงสองร้อยลำเนี่ย ถ้าเป็นจริงนะสำเร็จนะ อิหร่านหรือทั้งเตหะรานต้องเป็นทะเลเพลิง แต่นี่มีเสียหายเป็นจุดๆ ไม่ใช่ทั้งหมด ไม่งั้นประชาชนจะออกมาเฉลิมฉลองเฮโลโหฮิวอย่างทุกวันนี้ได้อย่างไร ในขณะที่ที่เตลอาวีฟไม่ใช่ค่ะ อิหร่านได้สรุปบทเรียนเรื่องนี้ และกำลังยกระดับการรบอย่างมีนัยสำคัญ คือการพัฒนากองทัพอากาศให้แข็งแกร่ง ติดอาวุธใหม่ๆ จัดหาบินรบใหม่ๆ เข้าประจำการ เพราะคาดได้ว่าไม่นานอิสราเอลก็ต้องทำปืนลั่นอีก เมื่อวานนี้ขณะที่นาโต้กำลังประชุมกันที่กรุงเฮก เนเธอร์แลนด์ รัฐมนตรีกลาโหมอิหร่านรัสเซียจีนได้พบกันที่ปักกิ่งนะคะ และประชุมหารือกันนอกรอบ เนื่องในโอกาสงานนี้ที่จริงเป็นงานใหญ่ เป็นการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมของสมาชิกองค์กรความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือ เอส ซี โอ นะคะ จัดขึ้นที่เมืองชิงเต่าประเทศจีน ปีนี้สำหรับ เอส ซี โอ จีนเป็นประธานค่ะ รัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียจีนอิหร่านมีการหารือกันนอกรอบนะคะ พิจารณาสถานการณ์ในตะวันออกกลาง ยุโรปและเอเชียแปซิฟิก ที่นาโต้ก็ประกาศชัด จีนรัสเซียเป็นเป้าหมายของนาโต้เพราะว่าเป็นภัยคุกคามตะวันตก ในขณะที่ทางฝั่งนี้ก็จัดประชุมเหมือนกัน ในช่วงเวลาเดียวกันอีกด้วย เพราะว่า เอส ซี โอ น่ะจัดหลังหนึ่งวัน แต่การประชุมร่วมระหว่าง จีน อิหร่าน รัสเซียนะจัดขึ้นก่อน เป็นการประชุมนอกรอบนะคะ ขณะเดียวกันก็มีรายงานอีกว่ารัฐมนตรีกลาโหมอิหร่านไปเยือนโรงงานผลิตเครื่องบินรบชื่อดังของจีนนะคะ เจ สิบสี่ ของจีน ให้ความสนใจกับแพ็กเกจขีปนาวุธพร้อมด้วย สืบเนื่องจากอะไร จากกรณีการเผชิญหน้ากันในศึกเวหา ระหว่างอินเดียกับปากีสถานที่เขาเรียกว่า dogfight นะคะ ชัดเจนเลยปากีสถานกินขาด บินรบและขีปนาวุธจีนตอนนั้น เจ สิบสี่ กับขีปนาวุธ พี เอส สิบห้า นะคะ สามารถเอาชนะบินรบของอินเดียได้ ที่สำคัญสอยบินราฟาเอลของฝรั่งเศสร่วงตั้งสี่ลำ นี่แหละค่ะ อื้ออึง โดดเด้งขึ้นมาเลยสำหรับ เจ สิบสี่ รู้สึกว่าอิหร่านสนใจนะคะ ก่อนหน้านี้อินโดนีเซียก็ทบทวนเลิกซื้อราฟาเอลของฝรั่งเศสทั้งฝูง อาจจะยังคงซื้ออยู่บ้าง แต่กลับไปอุดหนุนของจีนและประเทศอื่นเพิ่มเติมในกองบิน การเยือนโรงงานผลิตบินรบของจีนทำให้มีการคาดการณ์ว่าอิหร่านกำลังจัดหาบินรบใหม่ๆ เร่งติดอาวุธชั้นสูง ในขณะที่เขาก็มีโรงงานผลิตนะคะ แต่มันไม่ทัน ถ้าเกิดสงครามอย่างล่าสุดนี้ เพิ่งลูกยาวอย่างเดียว ยาวนานก็อาจจะมีปัญหาถ้าอเมริกาเปิดฉากร่วมรบแบบเต็มรูปแบบ สรุปบทเรียนการศึกครั้งล่าสุดสำหรับกองทัพอากาศอิหร่านนะคะ ชัดเจนว่าจะต้องพัฒนายกระดับกองทัพอากาศและเครื่องบินรบชั้นยอด เป็นปัจจัยแห่งชัยชนะ และมันสำคัญเทียบเท่ากับการมีขีปนาวุธชั้นเลิศด้วย